ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผม Cat ONSEN TV วันนี้ผมจะมาดูหมูเด้งนะครับทุกคนนี่หมูเด้งโอ้นี่หมูเด้งเพื่อนผมต้องไปตอนนั้นให้ได้เพื่อไปหาหมูเด้งตัวไหนก่อนอื่นเลย เราต้องซื้อตั๋วก่อนจับหมูเด้งนี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอเคนี่นะครับรถไฟไข่เจียวไปเลยวู้เพื่อประหยัดเวลาผมขอดูคลิปนี้แป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาถึงนี่แล้วทุกคนโอ้ไม่นะรถไฟโอ้ไม่โอ้โหผมคิดว่านะอาจจะถึงไกลผมต้องพึ่งพาเบคอนนะครับนี่พึ่งพาเบคอนเอา <laughs> ถ้าชอบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับนี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่โอเคไปเลยวู้ฮู้โอ้โหนี่หมูเด้งน่ารักน่ารักมากเลยโอ้โหนี่คือสะพานโอ้นี่ครับผมแต่งตัวเป็นพระเพื่อมาดูหมูเด้งโดยเฉพาะนะเนี่ยโคตรเท่ครับทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเวลาขอดูทีนะครับโอเคเรามาตอนนี้แล้วครับทุกคนนั่นน่ะเห็นไหมครับทุกคนนี่คือหมูเด้งตัวไหนมากๆครับหมูเด้งตัวคนไหนครับดูนั่นครับว้าวหมูเด้งตัวไหนมากเลยหมูเด้งหมูเด้งฮิปโปโปเด้งวู้ฮู้ถ้าชอบที่นี้นะดึงกดไลค์เลยครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจทำที่ต่อไปครับผมอาจจะพูดไม่ชัดนะครับทุกคนวู้ ทุกคนเห็นไหมครับนั่นนายหมูเด้งใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับทุกคนเห็นไหมหมูเด้งตัวน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย เห็นไหมคนน่ารักเลยครับทุกคน ว้าว หมูเด้ง โอ้ยไอขึ้นมาเนี่ย โอ้ ผมเป็นคนพูดไม่ทันครับทุกคน ผมอาจจะเป็นคนพูดไม่ทันนะครับ ว้าวหมูเด้งน่ารักมากเลย หมูเด้งหมูเด้ง เอาอีกทีไหม โอ้น่ากลัวไม่โอ้ โอเคครับทุกคน ผมอาจจะไม่ต้องใช้รถไฟต่อไปแล้วครับผมอาจจะต้องใช้อันนี้ครับทุกคน ผมอาจจะต้องเดินไปแล้วผมจะไม่ใช้รถไฟต่อไปแล้ว โอ้น่ากลัวมากเลยเดิน โอ้เดี๋ยว โอ้ตกแยะ โอ้ตกแล้ว ถ้ามีคลิปรถเป็นโคเดียนะทุกคน ว้าวน่ากลัวมากเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาหนึ่งนิ้วครับ โอเคทุกคนผมใกล้ถึงหมูเด้งแล้วครับทุกคนเห็นไหมเห็นหมูเด้งนั่นไหมเห็นไหมครับทุกคนนี่นะนั่นนะครับนั่นคือหมูเด้งตัวใหญ่มากเลยครับเหมือนฮิปโปเลยครับทุกคน ซึ่งผมใกล้ถึงมาครับทุกคน ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ก้าวแล้วผมก็จะถึงหมูเด้งครับทุกคน ทุกคนตรงนี้นะ โอเค น่ารักมากเลยดูเห็นไหมครับหมูเด้งน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวมาก โอ้ หาสปีดด้วย โอเคผมใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวทุกคน อีกไม่กี่ก้าวผมก็ถึงมาแล้ว ผมถึงหมูเด้งแล้วครับทุกคนหมูเด้ง น่ากลัวมากครับทุกคน น่ากลัวมากเลยโอ้ เกือบตกแล้วครับทุกคนเกือบตกแล้ว ว้าว หมูเด้งหนูเห็นไหมครับทุกคนหมูเด้งใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวครับทุกคน ดูคลิปนี้ให้จบครับเพื่อไปหาหมูเด้งครับทุกคน ถ้ารักหมูเด้งต้องดูคลิปนี้ให้จบครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน เพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน ตอนนี้ผู้ติดตามผม 2,500 ครับเป้าหมายของผมคือ 3,000 ถ้าผู้ติดตามครบ 3,000 ผมจะฉลองทำ Q&A ครับทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้านในทุกคนเห็นไหมครับ หมูเด้งเห็นไหมทุกคน โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับทุกคนหมูเด้งน่ารักมากเลย นี่มีตาด้วยอู้น่ารักมากหมูเด้งที่ปโกเด้ง ว้าว โอ้เจ๋งมากเลยครับ อุ้ย เก็บแล้ว เห็นไหมทุกคนหมูเด้งถึงแล้วเจอกันใหม่ที่หน้าต่อครับบ๊ายบายจุ๊บ